ผลลัพธ์ใหม่จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากเราใช้สมการเดิม การเดินทางด้วยวิธีใหม่ๆ จะทำให้พบเจอเรื่องราวที่ต่างออกไป แม้เส้นทางที่เลือกไม่ได้การันตีว่าดีเสมอไป แต่มันก็คุ้มที่จะลอง ค้นหาหนทางใหม่ๆไปด้วยกัน Go!
New Corolla Altis. So excited, ever.
ตอนนี้นะคะใบตองก็ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติพุเตยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ กับพี่เกลียงเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ ที่จะพาเราไปยังจุดต่างๆ จากคราวที่แล้วนะคะ ที่ใบตองเนี่ยไปดูจุดเริ่มต้นของที่นี่มานั่นก็คือจุดเครื่องบินตกค่ะ ตอนนี้ใบตองก็มาไม่ไกลค่ะ ก็คือศาลเลาด้าแอร์นะคะ ที่ตั้งเอาไว้เพื่อเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เราสูญเสียไปนะคะ
ใช่ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถมองเห็นจุดชมวิวได้ด้วยใช่ไหมคะพี่เกลียง
ถ้าเป็นช่วงเช้าๆนี่ก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางด้านนี้ แล้วก็ถ้าเป็นมีโอกาสดีๆ ก็จะเห็นเป็นทะเลหมอก
น้อยคนที่จะรู้ค่ะ เพราะฉะนั้นไปดูจุดชมวิวกัน
ไป
และนี่นะคะก็คือจุดชมวิวด้านบนนะคะ เราเนี่ยสามารถมองเห็นได้ไกลมากๆเลย รวมถึงตรงนี้เนี่ยก็มีลักษณะเป็นเหมือนแอ่งกระทะ
ใช่ครับ
แล้วเรามองเห็นอะไรได้อีกคะพี่เกรียง
ที่มองเห็นขาวๆนั่นก็เป็นอ่างเก็บน้ำกระเสียวนะฮะ
อืมค่ะก็เป็นวิวที่สวยงามไปอีกแบบนึง
ที่อำเภอด่านช้าง
ซึ่งน่าเสียดายมากๆค่ะ ที่ใบตองเนี่ยไม่ได้มาดูพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เรายังมีอีกหลายจุดที่เราจะไปกันใช่ไหมคะพี่เกรียง
ใช่ครับ กิจกรรมหนึ่งที่ทางเจ้าที่อุทยานเขาทำกันเนี่ย ก็จะเป็นการทำฝายชะลอน้ำ
อืม
อ่า เดี๋ยวเราไปทำด้วยกันนะ
อ่ะ ดีเลยค่ะโอ้โห
ไหวไหม ไหวไหม
หน้าตาอย่างหนูนี่แน่นอนเลยค่ะว่า
อ่าสู้สู้
ไม่ไหว <laughs> ไหวอยู่แล้วค่ะ
<laughs>
มาถึงขนาดนี้
อ่าโอเค
เอาล่ะ คิดว่าได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
จ้ะ ไป
และนี่นะคะก็คือจุดที่ทำฝายนะคะกับพี่ๆเจ้าหน้าที่นี่กำลังทำเลยด้านหลัง ฝายนี่ที่เรากำลังทำนี่คือฝายอะไรคะพี่เกรียง
อันนี้เป็นฝายแบบผสมผสานนะ
ค่ะ
ก็ใช้วัสดุหลายๆอย่างไม้ไผ่แล้วก็หินแล้วก็จะมีปูนทับอีกทีนึงคือฝายจะมีหลายหลายหลายแบบแบบกึ่งถาวร
แบบกึ่งถาวรแบบถาวร
ก็จะเป็นหินก้อนหิน
ค่ะ
แบบถาวรก็จะเป็นเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กแบบใหญ่ๆที่เขาที่เห็นกันอย่างนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ฝายที่เราทำนี่ต่อปีนี่เราทำบ่อยแค่ไหนคะ
ก็จะทำกันเป็นประจำนะครับเพราะว่าคณะจากหน่วยงานต่างๆก็จะเข้ามาอยู่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วพาเข้ามาสำรวจพื้นที่แล้วก็จะทำ
ค่ะ อืมก็ต้องเลือกจุดที่เหมาะสมก่อนที่จะทำ
อยู่ ใช่ครับใช่ครับ
อย่างจุดนี้ที่เราอยู่นี่ก็คือยังไม่มีน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าเราได้ทำฝายชะลอน้ำเอาไว้ก่อน
ทำไว้ก่อนครับเพราะเดี๋ยวเวลาฝนฝนตกเนี่ยน้ำก็จะไหลมาตรงนี้
อืม
แทนที่มันจะไหลไปเร็วๆนะครับน้ำเนี่ยมันจะชะลออยู่ตรงนี้บริเวณนี้นะแล้วก็ช่วยทำให้บริเวณนี้ชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อื ม
และดินตะกอนที่มันมาทับถมกันบริเวณนี้ให้คงคาไว้เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์นะเพราะว่า
ก็คือพวกแร่ธาตุพวกอะไรที่มันไหลมากับน้ำเนี่ย
ใช่
มันก็จะดักรออยู่ตรงนี้เพื่อกระจายความอุดมสมบูรณ์อยู่บริเวณรอบๆ
ก็จะมา ใช่ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นตรงที่บริเวณนี้จะมีน้ำขังก็เป็นอาหารเป็น
เป็นที่อยู่อาศัยของพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยน่ะ
เป็นของสัตว์ อ่าที่จะมาใช้บริการตรงบริกินน้ำหรืออะไรบริเวณนี้ครับ
ค่ะ อืม โอเค เพราะฉะนั้น
ครับ
พี่เขากำลังทำกันอยู่ เดี๋ยวเราไปช่วยเขากันดีกว่าค่ะ
ไปดูกัน
ไปนี่ก็ขนหินใส่เข้าไปอะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับฝายที่เราช่วยลงมือกันทำนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ และหลังจากนี้ก็จะรอให้ปูนแห้งค่ะ แล้วพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะเข้ามาค่ะ แล้วก็เอาไม้ค้ำยันมาเพื่อเสริมให้มันแข็งแรงมากขึ้น หลังจากนั้นก็รอน้ำมาแล้วฝายนี้แหละค่ะ ก็จะได้ใช้งานต่อไป นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่พวกพี่เจ้าหน้าที่ทั้งหลายเนี่ยต้องร่วมมือช่วยกันทำอะนะคะ ทั้งหลายส่วนเนาะพี่เกรียงทั้งอนุรักษ์นะคะ
ครับครับ
ทั้งปกป้อง
ป้องกัน
ใช่นะคะ ก็นับถือใจพวกพี่จริงๆ ขอบคุณมากๆ ที่ให้ใบตองมาร่วมมือ
ครับ
ทำในวันนี้นะคะ เอาล่ะ แต่ที่นี่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ และตอนนี้นะคะ ก็ได้เวลาที่จะไปยังจุดต่อไปแล้ว
Go!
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 ค่ะพี่เกรียง
ไป
จุดที่เรามาถึงนี้นะคะเนี่ยคือน้ำตกตะเพินคี่ใหญ่ค่ะ ซึ่งเราก็มาจากที่ทำการเนี่ยประมาณกี่กิโลได้คะพี่เกรียง
ยี่สิบเอ็ดกิโลครับประมาณยี่สิบเอ็ดกิโล
ยี่สิบเอ็ดกิโลนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางเนี่ยมาหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะคะ เพราะว่าจากที่เห็นว่าระยะทางเนี่ยมันค่อนข้างลาดชันแล้วก็ลำบากนิดนึง ห้าร้อยเมตรเท่านั้น ให้พี่เกรียงนำไปเลยค่ะ
ไป
มาถึงน้ำตกตะเพินคี่ใหญ่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากระยะทาง ห้าร้อย เมตร แต่ว่าก็ไม่ได้ง่าย
อืม
เพราะว่าระยะทางที่เดินมาเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากอยู่พอสมควรนะคะ
พอ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงหน้าฝน ทำให้เส้นทางที่เราเดินมาเนี่ยค่อนข้างลื่นเนาะ
มันจะลื่น ลื่นครับลื่น
ซึ่งจริงๆแล้วช่วงที่เหมาะกับการมาเที่ยวน้ำตกตะเพินคี่ใหญ่เนี่ยค่ะ ควรเป็นช่วงไหนคะพี่เกรียง
หลังจากหน้าฝนไปแล้วแล้วก็ติดต่อไปยันยันถึงอ่าฤดูหนาว
ค่ะ อ่า ก็คือตั้งแต่หลังฝนเป็นต้นไปจนถึงหน้าหนาวก็จะเห็นที่นี่เนี่ยสวยงามกว่านี้
นะ อ่าเพราะเพราะน้ำจะใสนะน้ำจะใสแล้วก็ไม่ไม่แดงอย่างนี้
ค่ะ อ่า
อันนี้ฝนตกใหม่ๆเนี่ยจะเอาตะกอนลงมาด้วยเป็นแดงๆใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แต่ก็เป็นแร่ธาตุที่มีประโยชน์นั่นแหละนะคะ ซึ่งตะเพินคี่เนี่ยค่ะ มันมีตะเพินคี่ใหญ่แสดงว่ามันต้องมีตะเพินคี่น้อยหรือตะเพินคี่เล็กใช่ไหมคะ
อ๋อมีครับ
ค่ะ
อ่ามันจะตะเพินคี่น้อยจะอยู่ด้านด้านบนอยู่ข้างๆหมู่บ้านกะเหรี่ยง
อ๋อ ก็คือเหนือขึ้นไปอีกก็เป็นต้นน้ำ
คำว่าตะเพินเนี่ยแปลว่าต้นน้ำ
อ่า
อ่าทีนี้หมู่บ้านตะเพินคี่เนี่ยก็เป็นหมู่บ้านที่ว่ามีต้นน้ำอยู่ตรงหมู่บ้าน
อ๋อ ก็คือข้างบนเนี่ยจะมีหมู่บ้านชื่อว่าตะเพินคี่
มีหมู่บ้านอยู่ หมู่บ้านกะเหรี่ยง
หมู่บ้านกะเหรี่ยง อันนี้เป็นภาษากะเหรี่ยงใช่ไหมคะ
อ่า กะเหรี่ยงครับคือในหมู่บ้านเนี่ยจะมีมีบ่อน้ำอยู่แล้วมีน้ำผุดออกมา
อืม
แล้วต้นน้ำเนี่ยก็จะไหลลงไปเนี่ยไหลลงไปจนสุด อ่าไปลงที่แม่น้ำแควน้อย
แม่น้ำแควน้อย
จากแม่น้ำแควน้อยก็จะไปลงที่แม่น้ำแม่กลอง
ค่ะ
และจากแม่กลองก็ลงไปอ่าวไทยเลย
ออกสู่ทะเลไปเรื่อยๆ โอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
นี่เรามาถึงต้นน้ำก็
อ่า
ตอนนี้นะคะ บอกว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงาม แล้วก็แปลกตามากๆเลยนะคะ
คือช่วงที่มีน้ำเยอะกว่านี้ก็จะน้ำตกก็จะมาเต็มนี่เลยเต็มเต็มแผงนี่เลย
อืม อันนี้ถือว่าน้ำน้อย
อันนี้ถือว่าไม่ไม่เยอะมากครับกลางๆถือว่ากลางๆ
แต่ก็ยังถือว่าสวยค่ะ สวยสวย และนี่แหละค่ะก็คือน้ำตกตะเพินคี่ใหญ่ที่มีความสวยงาม อุดมสมบูรณ์ และก็ยังเป็นแม่น้ำสายสำคัญค่ะ เพราะว่าเป็นต้นน้ำที่ไหลลงไปสู่จังหวัดต่างๆ ออกสู่อ่าวไทยค่ะ แต่ที่อุทยานแห่งชาติพุเตยยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเรามีภารกิจนั่นก็คือ
เราจะขึ้นไปพิชิตยอดเขาเทวดากัน
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพักผ่อนกันให้เต็มที่ค่ะ ติดตามต่อได้ค่ะในรายการ Go Thailand แต่อย่าลืมนะคะ หากชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอกับจุดหมาย Go!
Go!